ใต้แป้น STORY
ใน NBA นะครับมักจะมีคำนี้ว่า underrate underrate เนี่ยคือประเมินต่ำกว่าความเป็นจริง overrate ประเมินเกินกว่าความสามารถจริงๆ แล้วก็แฟนบาสนี่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะครับ เขาจะยกย่องแต่ซูเปอร์สตาร์ของทีมนั้น ต่อให้คุณมีแหวน 4-5 วง แต่คุณมีการแพ้มาบ้างรอยด่างพร้อยในรอบชิงบ้าง แฟนบาสบางคนก็อาจจะไม่ยอมรับคุณ มีผู้เล่นอยู่หนึ่งคนนะครับ ประสบความสำเร็จทั้งในฐานะผู้เล่น และก็โค้ชแต่แทบจะไม่มีแฟนบาสคนไหนยกย่องเขาเป็นตำนานเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเส้นทางชีวิตของ Steve Kerr กันบ้างสำหรับผมนี่คือหนึ่งในตำนานของวงการบาส NBA อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยก็คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์แล้วนะครับ ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ inbox มาคุยที่เพจได้สบายๆนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับเอาล่ะไปเริ่มเรื่องของ Steve Kerr กันเลยดีกว่านะครับ Steve Kerr เนี่ยในสมัยเริ่มเล่นใน NBA นะครับเขาถูก draft มาในรอบ 2 ใน draft อันดับที่ 50 เลยทีเดียว เขาอยู่กับฟีนิกซ์ซันในฤดูกาลแรกนะครับ ก่อนที่ตัวเขาเนี่ยจะถูกเทรดไปอยู่กับคลีฟแลนด์คาวาเลียใน 3 ฤดูกาลถัดมา ช่วงระหว่างฤดูกาล 1989 ถึง 1992 นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยมีอยู่ 1 ปีนะครับ เขายิง 3 คะแนนเฉลี่ยสูงสุดนะครับถึง 50%เลยทีเดียว และก็ในฤดูกาล 1993 นะครับ เขาได้ร่วมเล่นกับแช็คในวัยเด็กนะครับ นั่นคือเชคิลโอนิลในช่วงที่เป็น rookie นะครับ แม้ว่าผลงานทีมเนี่ยอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ แช็คยังอยู่ในช่วงที่เรียนรู้นะครับ แช็คในช่วงที่เป็น rookie เนี่ยฟอร์มดีมากๆนะครับ มีคะแนนอยู่ที่ 23.4 คะแนน 13.9 rebound 3.5 บล็อก เป็น Rookie of the Year โดยมี Steve Kerr เนี่ยแหละเป็นผู้เล่นที่คอย cover อยู่ข้างหลัง เป็นลูกพี่คอยอยู่ด้านหลังนะครับ นี่คือชีวิตช่วงแรกของ Steve Kerr นะครับ ก่อนที่ฤดูกาล 1993 นะครับ Steve Kerr จะย้ายไปร่วมทีมกับชิคาโกบูลนะครับ ในฤดูกาลแรกที่ Steve Kerr มาเนี่ย มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวพอดี มันเป็นช่วงที่ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเลิกเล่นพอดี แล้วก็ไปตีเบสบอลนะครับ ในกรณีที่คุณพ่อเขาเสียไปนะครับ ช่วงแรกเนี่ย Steve Kerr มา 2 ฤดูกาลแรกแม้ว่าจะได้ผ่านเข้ารอบเพย์ออฟบ้าง แต่จุดเปลี่ยนของชีวิตคือการที่ไมเคิลจอร์แดนกลับมาเล่นใหม่อีกหนึ่งครั้ง แล้วตอนนั้นเนี่ยทีมมันสมบูรณ์มากๆ ไม่ว่าจะมีจอร์แดน พิปเพน Steve Kerr ลอตแมน คูโค้ชนี่มันคือโคตรทีมชัดๆนะครับ Steve Kerr เนี่ยได้อยู่ในฤดูกาลประวัติศาสตร์นะครับ นั่นคือปี 1995 ถึง 1996 นะครับ ชุดนั้นเนี่ยมันเป็นชุดมหาเทพจริงๆนะครับ ในฤดูกาลปกตินะครับ พวกเขาชนะ 72 นัด และก็แพ้เพียง 10 นัดเท่านั้นเอง ส่วนในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็สามารถเอาชนะซูเปอร์โซนิกได้อย่างสบายมือนะครับ ก่อนที่ฤดูกาลถัดมาปี 1997 นะครับ พวกเขาก็สามารถเอาชนะยูทาห์แจ๊สได้ ยังเป็นทีมที่ฟอร์มดีอยู่ ส่วน Steve Kerr เขาก็เป็นส่วนสำคัญในทีมนี้นะครับ เขาเป็นคนที่ยิงลูกสำคัญพาชิคาโกบูคว้าแชมป์นะครับ แล้วก็แชมป์ที่ 3 ติดกันนะครับ นั่นคือ three-peat นะครับ เขาก็ยังเป็นแกนหลักสำคัญในวงนอกนะครับ พาทีมสามารถคว้าแชมป์ได้ 3 สมัยติดนะครับ นี่คือหนึ่งในตำนานของ NBA เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับทีมชิคาโกบูในช่วงที่เป็น three-peat นะครับ ซึ่ง Steve Kerr เนี่ยเป็นผู้เล่นหนึ่งคนที่ไมเคิลจอร์แดนยอมรับในฝีมือ ยอมรับในความเป็นบุคคลหนึ่งคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมความใจสู้ ลูกชี้เป็นชี้ตายแกทำได้ตลอดนะครับ ทั้งฤดูกาล 1997 นะครับ เขาได้มีการลงแข่งขัน 3 Point Contest นะครับ หรือว่าแข่งยิง 3 คะแนนนะครับ ตัวเต็งๆในปีนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกลนไรท์หรือจอห์นสต็อกตันนะครับ เขาไล่บี้ไปจนถึงรอบชิงนะครับ รอบชิงชนะเลิศเขายิงลงทั้งหมด 22 ลูกจาก 30 ลูกนะครับทำให้ตัวเขาเนี่ยคว้าแชมป์รางวัล 3 คะแนนมาได้อีก 1 รางวัลนะครับ แล้วก็ ฤดูกาล 1999 นะครับ หลังจากที่เขาออกจากชิคาโกบูเนี่ยเขาก็ย้ายมาซบซานในเตียวสเปอร์นะครับ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญของสเปอร์นะครับ พาสเปอร์ชุดนั้นเนี่ย 1999 นะ ไปถึงรอบชิงชนะเลิศ และสามารถเอาชนะนิวยอร์กนิกไปได้ 4-1 เกมนะครับ ส่วน Steve Kerr เนี่ยได้สร้างสถิติให้ตัวเองนะครับ เป็นผู้เล่นคนที่ 2 ที่ได้แชมป์ 4 สมัยติด และก็เป็นผู้เล่นเนี่ยที่ได้แชมป์แบบคนละทีมกันนะครับ ได้จากชิคาโกบู 3 แล้วก็สเปอร์ 1 นะครับ เป็นผู้เล่นคนที่ 4 นะครับที่ได้แชมป์ติดกันโดยเป็นคนละทีมนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยในปี 2001 นะครับเขาก็ย้ายไปอยู่พอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์นะครับ ก่อนที่ปี 2002 จะย้ายกลับมาที่สเปอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ และก็เป็นส่วนสำคัญของทีมอีกเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนดับดัลลัสมาวลิก และก็ในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยสามารถเป็นส่วนสำคัญพาทีมล้มนิวเจอร์ซีย์เน็ตได้ สามารถคว้าแชมป์สมัยที่ 5 ของตัวเองได้ นี่คือหนึ่งในความสุดยอดของ Steve Kerr นะครับ ตลอดทั้งอาชีพเนี่ย Steve Kerr ได้สร้างอีกสถิติหนึ่งนะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่ยิง 3 คะแนนสูงสุดณเวลานั้น เขาเป็นคนที่ยิง 3 แต้มสูงถึง 45% นะครับ นี่คือตลอดอาชีพนะครับ แล้วก็ฤดูกาล 1989 ถึง 1990 เนี่ยเขายิง 3 คะแนนสูงถึง 50%ในปี 1994 ถึง 995 เนี่ยเขายิงสูงถึง 52% ซึ่งให้เทียบง่ายๆ เคอรี่นะครับยิงอยู่ 43%โอ้โห Steve Kerr นี่มันโคตรแม่นจริงๆนะครับ แล้วก็ตลอดทั้งอาชีพของ Steve Kerr เนี่ยเขาได้ทำงานกับโค้ชเก่งๆ อย่างฟิลแจ็กสันและก็โค้ชป๊อป ซึ่งมันส่งผลต่อการมาเป็นโค้ชของเขานะครับ Golden State Warriors นะครับในฤดูกาล 2014 เนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงทีมนะครับ พวกเขาได้ไล่มาร์คแจ็กสันออกนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมาร์คแจ็กสันทำทีมมาระดับหนึ่งละ ทีมมันมีทรงแล้ว แต่เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อให้ทีมนี้ก้าวไปถึงแชมป์นะครับ พวกเขาก็ไปดึง Steve Kerr เนี่ยมาเป็นโค้ชแทนนะครับ ซึ่งก็มีคนปรามาสเยอะเหมือนกันนะครับ ว่าคนคนนี้เอ้ยไม่ได้เป็นโค้ชมาก่อนจะไหวไหมจะโอเคไหม สุดท้ายแล้ว Steve Kerr สามารถปั้นเคอร์รี่ ทอมสัน กรีน พวกนี้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในวันที่เล่นกับ Steve Kerr นะครับฤดูกาลแรกผลงานของ Steve Kerr ในการเป็นโค้ชนะครับเขาพาทีมชนะ 67 และแพ้เพียง 15 ครั้งเท่านั้นเอง แต่ว่ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยเป็นของไมค์บูเดนโฮเซอร์นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยทำทีมได้ดีกับแอตแลนตาฮอคส่วน Steve Kerr ไม่ได้รางวัลโค้ชยอดเยี่ยม แต่สามารถพาทีม Golden State Warriors ทีมนี้เป็นแชมป์ได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรก ก่อนที่ฤดูกาลถัดมานะครับในปี 2015 เนี่ยเขาสามารถพา Golden State Warriors ชนะ 73 ครั้งและแพ้เพียง 9 ครั้ง เป็นคนพาทีมของตัวเองล้มสถิติทีมเก่าของตัวเอง แล้วก็ฤดูกาลนั้นเนี่ยส่งผลให้เขาเนี่ยเป็นโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปี ส่วนเคอร์รี่ที่ปั้นมาเนี่ยก็เป็น MVP ในฤดูกาลนั้นนะครับ ในตลอดช่วงเวลาที่เขาอยู่กับ Golden State Warriors นะครับ ตั้งแต่ปี 2014 ถึงปัจจุบันนี้นะครับ เขาพา Golden State Warriors เข้าชิงไปทั้งหมด 5 ครั้ง และได้แหวนมาทั้งหมด 3 วง ปั้นผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ได้อย่างเคทอมสัน เคอร์รี่ และก็กรีน นี่คือเป็นหนึ่งคนที่มีความสำเร็จสูงสุดในฐานะผู้เล่นและก็โค้ช เป็นผู้เล่นได้แหวน 5 วง เป็นแชมป์ 3 คะแนน ในฐานะโค้ชเขาได้แหวนมาทั้งหมด 3 คน ผมว่าคนคนนี้มีคุณค่ามากพอที่เราจะยกย่องเขาเป็นระดับตำนาน นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญในฐานะผู้เล่น และก็โค้ชไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน เขาก็สามารถทำทีมให้ประสบความสำเร็จได้ หนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของทุกทีมที่ไปอยู่นะครับ Steve Kerr คุณคือหนึ่งในตำนานของ NBA ครับ